ครับ รถสีลมเข้ามาแล้วเดี๋ยวก็ดูนะครับช่วงที่เปลี่ยนเส้นทาง สีลมนะครับ
ตอนนี้มาลงที่สยาม มีเวลาหนึ่งชั่วโมง ก็ว่าเดี๋ยวจะเดินเข้าไปที่สยามพารากอนนะ แล้วก็ จะดูว่า จะเดินไปไหนได้บ้าง แล้ว หาอะไรทานก่อนที่จะต่อรถไปสีลม
เอาเดี๋ยวดูอีกขบวนหนึ่ง ครับแล้วนี้ก็คือบรรยากาศการเดินทางนะครับ ของสถานีสยาม ที่ชานชาลาที่หนึ่งกับชานชาลาที่สามนะครับ ผมก็จะออกจากสถานีนะครับ ผมออกสถานีด้านสยามพารากอน อันนี้เข้ามาในสยามพารากอนแล้วครับก็มาดูว่าแต่ละชั้นเป็นไงบ้างตั้งแต่ชั้นห้า สี่สามสองหนึ่ง เอ็ม แล้วตอนนี้ก็คืออยู่ที่ชั้น เอ็ม นะครับ อยู่ที่ชั้น เอ็ม ถ้ามองตามป้ายนี้ ไล่ระดับขึ้นมาก็จะมี บันไดเลื่อนขึ้นไป ชั้นหนึ่ง ชั้นสองนะ นี่จาก บี ที เอส เข้ามานะครับ สถานีสยามเดินเข้ามาเนี่ยจากจุดเมื่อกี้ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่มี เสื้อผ้านะครับแล้วของสินค้า ชื่อดังระดับโลกครับ คืออยู่ที่ชั้นนี้ แล้วก็พารากอนดีพาร์ตเมนต์สโตร์อยู่ชั้นนี้เหมือนกันนะ ถ้าเราเดินต่อไปขึ้นอีกชั้นหนึ่ง ครับเมื่อขึ้นบันไดเลื่อนมานะครับ ขวามือก็จะเป็น The Jewel The Fashion Hall Paragon Department Store ก็จะไปทางขวา อันนี้พาวนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็คือวนแล้วขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยววันนี้พาทัวร์ประมาณนี้นะ ครับอันนี้ก็คือขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ชั้นสอง ครับก็จะเป็นชั้นสอง ตรงนี้มีรถสวยด้วย ไม่ใช่แค่รถยนต์นะครับ มีมอเตอร์ไซค์สวยๆให้ดูด้วยนะครับตรงนี้ ตรงโน้นสิครับ สีเขียว ใครเกิดวันพุธ ต้องชอบแน่ๆ ที่แท้เขาก็คือ Porsche นั่นเอง ถ้าสีขาวจะเกิดวันอะไร วันอะไรก็ได้นะผมว่า นี่ครับ หลังจากที่มายืนบนจุดนี้แล้วก็คือชั้นสอง อันนี้ถ่ายลงไปข้างล่างครับ ให้ดูมุมสูง ถ่ายลงไปถึง Underwater World ข้างล่างเลย หรือถ้าเรามาเดินตรงนี้เราก็จะ เดินเข้า Department Store ได้ตลอด เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ขึ้นมาเจออะไรครับ เจอ vivo ชั้นนี้ตรงนี้น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบ คนรุ่นใหม่ เดี๋ยวไปกันต่อครับ ตอนนี้อยู่ชั้นสามเดี๋ยวขึ้นไปอีก ชั้นนี้ครับ เอส ซี บี Nextech Your Future Escape ขึ้นมาชั้นนี้ก็จะมี Power Mall นะครับ ในเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า Power Mall ด้านหน้าคือจะมีสถานที่สำหรับออกกำลังกายด้วยครับ มีฟิตเนส ครับเดี๋ยวลองขึ้นไปอีกนะครับ เอ เอส นะครับอยู่ชั้นสี่ อันนี้กำลังขึ้นมาบนนี้ก็เห็นมี เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับ นี่ครับเหมือนมีสนามมวยย่อมๆแล้วมีเครื่องออกกำลังกายที่เห็นเขาออกกำลังกายกันอยู่ อันนี้ขึ้นมาจะขึ้นไปชั้นบนสุดน่าจะเป็นโรงหนังนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดู เห็นมีธนาคารกรุงศรีด้วยข้างบน โค้กซีโร่ขวดเบิ่มเลย ใครสนใจ อยู่ชั้นโรงหนังนี่ เดี๋ยวให้ดูจาก จุดนี้ลงไป อันนี้อีกมุมนึงครับมุมตรง Starbucks จะมีซูชิ ถัดไปเป็นซูชิ ครับก็ลงมาจากชั้นโรงหนังแล้วนะครับก็นั่นแหละ ก็ทำให้ เรารู้จัก สยามพารากอนคร่าวๆนะครับว่ามีอะไรบ้างก็มาขึ้นด้านนี้ครับ ออกจาก บี ที เอส มาแล้วก็ออก ตรงเข้ามาประตูนี้แล้วก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนวนขึ้นมาเลย แวะเก็บภาพมาน้ำนิดหน่อยขาลง อันนี้ถ่ายตอนขาลงนะครับจากชั้นสี่ลงไป ข้างล่างให้ดูวิวรวมๆ เดี๋ยวจะลงไปจนถึงชั้นฟู้ดคอร์ทเลยครับ นี่ครับเราจะลงไป กูเมอีท เดี๋ยวไปหาอะไรทานสักหน่อยอันนี้คือ ที่เห็นก็คือคนก็เยอะนะครับ เดี๋ยวตั้งหลัก ที่นี่เขาใช้ทั้งเงินสดแล้วก็คูปองนะครับในการที่จะซื้ออาหาร นี่ครับคุณเมอีทที่ต้องมาแลกคูปองตรงนี้ครับ เขามีจุดเล็กๆอีกข้างใน แต่ตรงนี้ก็คือจะสามารถแลกได้ แล้วถ้าจะซื้อของก็ต้องมองหานี่นะครับคูเมมาร์เก็ต ต้องมองหาป้ายนี้ครับแล้วก็เดินเข้าไป ส่วนที่จะใช้เงินสดซื้อนะครับก็จะเป็น take home นี่ครับสี่สิบห้าบาท ซื้อขนมมาแล้วเดี๋ยวไว้จองที่ก็จะต้องเข้าไปซื้ออาหารตามร้านพวกนี้ ซึ่งร้านนี้ปกติก็จะมาซื้อนะครับก็คือจีรพันธ์ เดี๋ยววันนี้จะดูร้านอื่นก่อน ครับนี่ก็ต้องแลกคูปองซื้ออาหารทางนี้ครับ แต่ตอนนี้ที่นั่ง ยังไม่มี ครับ แลกคูปอง
ก็โดยสรุปก็คือเที่ยวได้นะครับหนึ่งชั่วโมงที่สยามพารากอนคือออกทางออก ที่ห้านะครับแล้วก็เดินขึ้นไป จนถึงชั้นโรงหนังแล้วก็เดินลงมาแล้วก็หาอะไรทานในกูเม นะครับก็ สะดวกครับทั้งใช้เงินสด แล้วก็ใช้คูปองในการที่จะซื้ออาหาร แล้วก็นั่งทาน ข้างใน ครับก็สรุปว่า ถ้ามาแวะสยามนะครับก็แวะที่นี่ได้ ใกล้ๆครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ